บ่คิดว่าอยู่นี่มีหนูใหญ่ส่ำนี่พร้อม แต่ตัวฮ้องนี่ก็สิประมาณนี้ล่ะตัวฮ้องน่ะตัวฮ้องใส่แล้วผม
ไปคุยกับเมียว่าหันว่าหนูเข้าแต่ว่าบ่ได้ยิงกันเลยย่างกลับมามาสั่นอีกคราวเดียวพี่น้อง
สวัสดีครับนานาคนมักหาอยากหากินคนมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับบ่าวอีสานอีกคือเก่าล่ะครับมื้อนี้ซั่วสิหาไม้พ้อนะครับก็ มื้อนี้สิมาเทศตอกนะครับ ผมเป็นตอกติวที่น้าเพิ่น สั่งไปแล้วเพิ่นบอกว่าสั่นแล้วหนูบ่เข้านะครับผมก็มาตรวจสอบเบิ่งก็บ่มีความเสียหายหยังนะครับก็สิโอนเงินให้เพิ่นกลับคืนเต็มจำนวนนะครับก็คิดแค่ค่าส่งห้าสิบบาทก็สิเอามาเทสเบิ่งว่ามันบ่เข้าแท้บ่นะครับเพียงแต่หาตอกเทสยากเก่านี่ละตอกติวนี่ละเลยเดี๋ยวเฮาจังไปเบิ่งกันเนาะครับเนาะหมายข้างทาง นี่ล่ะสภาพหมายแต่ว่าก็มาเบิ่งมีห้อยกัดห้อยหยังอยู่แต่ว่าบ่ฮู้เป็นหนูพุกหรือว่าหนูทองขาวนะครับก็จังสิไปลองเบิ่งแล้วก็ข้างทางกับไฟไปนำข้างทางเลยนะครับบ่ มามืดนะครับเดี๋ยวเมียย่านพร้อมนะครับมากับเมียสองคนจังไปท่าติดตามกันเบิ่งครับผมไป บ่ต้องเว้าหลาย
ถ้านานาสังเกตเบิ่งนะครับ จุดนี้คือหนูมันสิบ่เข้าสุด เพราะว่าหยัง เพราะว่าพื้นหม้องรอบๆปลายตอกนั่นมันโล่งนะครับเฮ็ดให้หนู มันบ่ค่อยอยากเข้ามานะครับ คือมันสิอยู่มันสิแล่นอยู่แต่ต้นหญ้าฝั่งนั้น ถ้าถามว่าผมยิงได้บ่ผมสามารถยิงได้นะครับ แค่ว่าผมมองแล้วว่ามันเป็นหนูน้อยนะครับ เป็นหนูน้อยผมก็เลยบ่เลือกที่จะยิงนะครับ ก็เลยสั่นให้นานาเบิ่งนะครับว่าตอกคู่นี้หนูมันเข้านะครับ ไอ้ที่เราเห็นเป็นแสงตาน่ะก็คือแสงตาหนูทั้งเบิดเลยนะครับ ส่วนมากสิเป็นแต่หนูท้องขาวนะครับ ประมาณนี้ครับผม
โอ้พี่น้อง ผมว่ามันจะตัวน้อยๆสาดไฟเบิ่งนะ โอ้ พี่น้อง ตัวนี้เดี๋ยวได้ปลดยางก่อน ปลดยางก่อน ป้าโถ บักด่างพี่น้องบักด่างเกยใส่เห็ดเส้น โอ้พี่น้อง บักด่าง เกยใส่พี่น้องเออ มองนี้ผมเนี่ยเห็นมันเป็นขวยอันนี้อยู่แล้วนะผมก็เลยบ่กล้าอันนี้ บ่ทันได้กล้าเอาตอกใหม่ๆมาเทศก็เรียกบักด่างนี่ล่ะ บักไง <laughs> ตัวนี้มีประมาณ สามสี่ ขีดอยู่ครับนี่รุ่นนี้ โอเคโอเคฝากไว้นำครับผมเดี๋ยวเราไปเบิ่งกันตัวบ่คิดว่าอยู่นี่มีหนูใหญ่ส่ำนี่พร้อม แต่ตัวฮ้องนี่ก็สิประมาณนี้ล่ะตัวฮ้องน่ะตัวฮ้องใส่แล้วผมยิงพลาดน่ะ เดี๋ยวสิไปนำแก้ให้ได้ไปไปนี่ก็โอเคแล้วครับผมลุยต่อ เรียบร้อยอีกแล้วครับ ตัวนี้เป็นตอกที่น้าเพิ่นบอกว่าบ่เข้าเด้อพี่น้องเด้อ ตัวนี้เด้อ ที่แรกผมถ่ายแล้วหนูทองขาวมันเข้าผมก็เลยจกโทรศัพท์มาถ่ายคลิปคราวเดียวตัวนี้เข้า นะครับเลยบ่ได้ยิงนะครับผมเลยบ่ได้ยิง ผมก็เลยไปคุยกับเมียว่าหันว่าหนูเข้าแต่ว่าบ่ได้ยิงก็เลยย่างกลับมามาสั่นอีกคราวเดียวพี่น้อง เสร็จเรียบร้อยครับเอ้าโอเคตอกติวนะครับ เข้าไว้พร้อมนะครับน่าจะถือ หมองมันพอดีล่ะ ประมาณบ่พอนาทีนะครับว่าหันบ่พอนาทีแต่ตัวนี้ก็ใส่สวยอยู่เดี๋ยวขออนุญาตเก็บก่อนครับไปเอาลุยลุยลุย งาน อ่ะพี่น้องก็สรุปยอดนะครับสองแต้มมื้อนี้สองแต้มไอเอาตอกที่เพิ่นว่าสั่นบ่เข้านะครับเป็นตอกติวเพิ่นว่าสั่นบ่เข้ากะนี่แหละครับผลงานที่เห็นก็คือยังอยู่ในคลิปมันละส่วนของเมียนะที่เพิ่นเข้าคู่เนี่ยมันเข้าอยู่แต่ว่าผมยิงบ่ถืออยู่แต่ว่าผมยิงบ่ถือเองผมก็เลยแบบ มันมันห้องอะนะเขาสาดไฟไปเห็นแต่ตามันพอดีผมก็ใส่เลย นะครับบ่ได้เบิ่งศูนย์หลังมันก็อาจจะข้ามหัวหรืออิหยังก็ โอเคครับผมเข้าแต่ว่าส่วนพวกหนูทองขาวหนูน้อยๆนะบ่ได้ถ่ายคลิปให้เบิ่งนะเพราะมันก็ตัวน้อยเนาะจกส่วนที่จกโทรศัพท์ออกมานับก็บ่ได้มีคลิปหนูน้อยๆให้เบิ่งดอกแต่ว่าก็เข้านะลางตัวกระโดดใส่ตอกพุ่นละทั้งสามคู่นะครับคู่นี้ก็เป็นคู่กายนะบักดางเกยใส่ก็บ่เฮ็ดให้ผิดหวังครับผมเพราะว่าไม้นั่นผมมาเบิ่งแล้วผมเล็งไว้คิดว่ามันน่าจะมีหนูใหญ่พร้อมหม้องหันมันก็หกพร้อมนะครับก็เลยจกบักดางเกยใส่มาพอดีเกือบมันบ่เห็นพี่น้องโอ้ยว่ะ ต้องมั่นใจก่อนนะต้องส่องให้มั่นใจก่อนว่าเป็นตัวใหญ่นะเพราะว่าคันตัวน้อยผมสิบ่เอาอะนะตัวน้อยผมสิบ่ยิงเลยผมก็สิสั่นเบิ่งว่าหนูมันสิเข้าสุดบ่นะครับก็คือจังไอ้ของเมียเฮ็ดน่ะสีน้ำเงินน่ะก็คือเข้าสุดหนูน้อยๆหนูทองขาวนี่ก็คือกระโดดใส่เลยนะครับแค่ว่าผมบ่ได้อัดคลิปให้เบิ่งอะมันจกโทรศัพท์บ่ได้นะครับก็เลยโอเคเอาเอาตัวที่ได้นี่ล่ะก็ถือว่ายังดีนะครับว่าแถวนี้มีหนูใหญ่ให้ได้ชมอยู่เพราะผมคิดว่ามันสิบ่มีแล้วนะมันมีแต่หนูทองขาวแล้วก็ยังมีบักใหญ่ให้เห็นก็โอเคครับผมบ่ผิดหวังนะครับสำหรับ ที่เพิ่นว่าหนูบ่เข้านะครับก็ อันนี้ก็มันเป็นสิทธิของเพิ่นนะเพราะว่าฝีมือแต่ละคนก็อาจจะบ่คือกันนะผมก็คิดว่าเพิ่นก็อาจจะ สุดความสามารถแล้วบ่แม่นว่าเฮ็ดไปเล่นดอกคันได้ออกหมายผมว่าแต่ละคนเฮ็ดเล่นบ่มีดอกนะครับก็คือไปแต่ละคนไปแต่ละหม่องไปแต่ละหมายนี่คือเต็มที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับแต่ว่าส่วนหมานไผหมานมันคือผมว่าน่ะแล้วแต่หมานนะครับแล้วแต่ฝีมือแล้วแต่หมายแล้วแต่พื้นที่นะครับก็บ่เป็นหยังครับผมคู่นี้ก็ผู้ใดสนใจก็สามารถทักมาได้เด้อครับเด้อเทศให้เราพร้อมนะครับเป็นตัวนี่ละบ่ใหญ่แห้งเป็นตัวเทาๆนะครับเทื่อแรกเขามาแล้วผมว่ามันหนูทองขาวหนูทองขาวมันเข้ามาก่อนนะครับแล้วก็กำลังจกจกโทรศัพท์กับถ่ายคลิปบ่ฮู้ว่าสิได้เอาลงบ่คลิปตัวนั้นนะครับแล้วก็คราวเดียวตัวนี้ตัวนี้ก็คลานขึ้นมา คลานขึ้นมาก็ได้แต่ถ่ายนะครับจกปืนบ่ได้นะครับจกปืนออกมาบ่ได้ก็โอเคครับผมก็ปล่อยมันไปมันก็ไปก่อนแล้วก็มาคุยกับเมียคราวนึงก็เลยว่าเดี๋ยวขอแก้มือก่อนว่าซั่นนะครับก็เลยจกตอกมามาสั่นคราวเดียวคือสิมันถือทางมันเลียนมาทั้งทีพอดีนะครับสั่นบ่พอนาทีดอกขวกขวกกับว่าสองตัวนั่นคือเก่านะครับหนูทองขาว กับบ่มั่นใจอีกก็คิดว่าหนูใหญ่สิออกมาก็มาอีหลีนะครับคราวเดียวก็เรียบร้อยนะก็คือจังเห็นนั่นแหละครับโอเคครับผมประมาณนี้นะครับผ่านก็ถือว่าผ่านแล้วเทสให้เบิ่งแล้วนะครับบ่มีจกตาดีก็ว่าดีบ่ดีก็ว่าบ่ดีนะฝากไว้นำว่าผมตอกนักรบผู้ใดสนใจก็สามารถทักมาได้ไปสวัสดีครับผมสองแต้ม นี่ โอเคไปพี่น้องไป